อ้อจาน
เบิ่งมาตักน้ำตักน้ำมา คือจัดเฮ็ดเวียก
พี่น้องเกิดเหตุบ่คาดฝันเนาะ
มันเดี๋ยววะ
เกิดเหตุบ่คาดฝัน ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ คันเบาบุญนำเนาะ บ่พาเบาสักจิกเข้ามานี่อิหยังสิเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงมันไหม้บ่บ่ทันได้ถ่ายเนาะ เอาก็แล่นไปเอาน้ำเนาะน้องแม่นี่ ป้าไม่เฒ่าสั่นจาน ไม่เฒ่าสั่นอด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 แล้วย่าน มาบอกนำเราเด้
แม่มาทางยานเด้อ นอนนอนเลยแม่บ่เป็นหยัง นอนนะอีลูกลูกจือมอดไว้
อืม
เออเราบ่ได้ยินเสียงค่อยเนาะมายาน
โอ้เรา
เด้อนอนเด้อแม่เด้อ
สั่นย่านนะ
บ่เป็นหยังเด้อนอนนอนนอนลูกจะหดเองเด้อ เออไปนอนเลย
แต่เราบ่สร้างห้องเฮาเนาะ
เออ
เพราะว่าหดหมดพี่น้องมึงแม่ผ้าบัดหดหมดเลย เฮาก็บ่ได้ สิว่าจะได้ ฟ้าวเนาะฟ้าวมาหมด
อืมโอเค
อ้อจาน
เบิ่งมาตักน้ำตักน้ำมา คือจัดเฮ็ดเวียก
เอาเอาน้ำ สาดใส่
เอ๊ะ
ไต่ไฟซ้ายดิ ไฟไหม้กลางดึกพี่น้อง อ่ะอ่ะจัดอ่ะ
โอ้ปฏิ
เกือบเป็นบอกเคยว่าแล้ว
ปฏิจันจุด
อยู่เบิ่งไม่หยุด
ก็ได้ยินเสียงป่งปังป่งปังป่งปังพี่น้อง
จุดยุ่ง
จุดดุดยุง
มันมอหาบัตร
เกือบเลยพี่น้องอ๋อตอนหนึ่งใหม่
เออตายคุณ
โอ้ผ้ายางไม่เท่า ผ้าบัดอะจน หดหมดพี่น้อง
อ๋อบ่มอละลุกนั่งลุกอยู่ใน
อ๋อมันคือลูกแห้งสิจัน
โอ้อะไร
โอ้
ตัวอุดยุ่งจอนี่
โอ้ อาจารย์
อ่าจะได้ว่าทางนั้น
อืมยังว่าสัตว์บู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 
อ่าเถอะเนาะ นี่นี่ไรว่านะ จุดยังหมู่หากันคิดไล่ จุดยุ่ง
เอาบัตรออกเลย เราหักไม่หรอก
พอบัดหดเลยอ่ะ คันเฮาสายอีกหน้อยหนึงนี่ไหม้เฮาตู้พุ่นละจารย์ โชคดีแต่เฮามานอนนี่ได้จารย์ เห็นบ่เกือบบ่ได้เข้ามาจารย์คือมันมีหยังนี่โน
อ่า คนล่มไปทางนั้นเพิ่นเฮ็ดแนวใด แต่พ่อแม่ตุบูจึกไอ้เอาเอามาคืน
สองเฒ่านอนสนิทเลยพี่น้อง นี่ สองเฒ่านอนสนิทเลยผ้าบัดหดมาเลยอ่ะ
อ่าเห็นแล้วมันหมดหมดนี่นั่งวะ อ่าจ้ะ
ลูกอยู่มาใน
เอา
สิได้วะอันนี้นะทำไม มันบ่มอดได้อ๋อนี่ แต่จะฟ้าลมไปพัด คนทางในเลยจะได้ เราปล่อยมันไหม้บ่นั่งเฝ้าเอาบ่
เอาได้เฝ้าเลยจารย์
มันหมดก็หมดบ่ได้เลย เดี๋ยวก็ไปสิลาไปพุ่นน้อง
โอ้
ก็ ตอนนี้เวลาจะโมงจ้ะ
ฮะ
จักโมงตอนนี้
ตอนนี้นะพี่น้องเกิดเหตุบ่คาดฝันเนาะ
มันเดี๋ยววะ
เกิดเหตุบ่คาดฝัน ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้ คันเบาบุญนำเนาะ บ่พาเบาสักกิกเข้ามานี่อิหยังสิเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงมันไหม้บ่บ่ทันได้ถ่ายเนาะ เอาก็แล่นไปเอาน้ำเนาะน้องแม่นี่ เนาะ ผ้าบัด เบิ่งพี่น้องผ้าบัดอ่ะ เนาะยุบเบิดเลย
ตามมานู่นผมผู้ใดจุดนี่
พอได้จูดนู่น
ลุงจันทร์
พ่อเฒ่าจัน พ่อเฒ่าจันจูดไรยุ่งพี่น้อง อ่าเกือบเลยซองเถ่านะ ซองเถ่าได้เนาะนี่นี่นะแต่ว่า
เป็น
ตอนมันลุกแห้งๆน่ะบ่บ่ทันได้ถ่ายเนาะ ส่วนกันหมอดไฟเหรอ นี่ นี่ ไม่เท่าบ่บอกเด้ ป้าไม่เท่าสั้นจาน ไม่เท่าสั้นอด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 แล้วย่าน มาบอกน้ำเราเด้ เราสั้นย่าน
แม่มาทางยานเด้อ นอนนอนเลยแม่บ่เป็นหยัง นอนนะอีลูกลูกจือมอดไว้
อืม
เออเราบ่ได้ยินเสียงค่อยเนาะเรายาน
โอ้เรา
เด้อนอนเด้อแม่เด้อ
สั้นย่านนะ
บ่เป็นหยังเด้อนอนนอนนอนลูกจะหดเองเด้อ เออไปนอนเลย
แต่เราบ่สร้างห้องเฮาเนาะ
เออ
เพราะว่าหดหมดพี่น้องมึงแม่ผ้าบัดหดหมดเลย เฮาก็บ่ได้ สิว่าจะได้ ฟ้าวเนาะฟ้าวมาหมด
โอเค โอ้เราได้ยินเราบ่ได้ยินเสียงเขาได้เนาะ บ่มีตัวนี้บ่นี่
ยังน้อยหนึ่ง ถ้าบ่นึกภาพเบิ่งพี่น้อง ผ้าบัดหดหมดเลย คันพวกเฮา บ่ได้เข้ามามันสิเกิดหยังขึ้น เนาะ แต่ว่าบ่าวบุญนำนี่ฮ้อนรนขนาด พากันเข้ามาตอนแลงเลยมื้อนี้นะ เนาะคือมีแนวมีแนวบอกเราว่าต้องเข้ามาเนาะ เพราะว่าเฮาร่วมกันว่าสิเข้ามาตอนเช้า แต่บุญนำตัดสินใจเข้ามาตอนแลงเนาะ
นอนสิ
เออพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง สิ่งที่บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นเนาะ ชอบบ่งัดเนาะจัน
อ่า ตั้งหมดเลยหลายๆเนาะ
คือธรรมดาพี่น้องบ่ได้คิดว่าสิเข้ามื้อนี้เดะ มันคือมีหยังมาบอกบ่าวบุญนำเดะอันนี้คือแบบ คือรถไถก็บ่อยู่เนาะรถไถพ่อเฒ่าเอาไปนาเนาะ คือตั้งใจว่าสิพากันเข้ามามื้ออื่น แต่มันมีหยังแบบบ่าวบุญนำแบบฮ้อนรนขนาด ตัดสินใจวินาทีเดียวนึง เข้าไปเข้ามื้อนี้ว่าเดะ สุดท้ายอันฮู้แล้วเนาะ ย้อนนี่แหละพี่น้อง คันบ่าวบุญนำบ่เข้ามานี่บ่อยากนึกภาพเลยสองเฒ่านอนอยู่นี่นะ ข้อยมาเห็นแม่เฒ่าบูนี่สั่นแต่ว่าตอนไฟไหม้แห้งๆเฮาบ่ทันได้ถ่ายเนาะเฮาฟางนะ ฟางดับไฟเนาะ นอนกลางคืนได้ยินเสียงปกปังปกปังปกปังแต่ว่าตอนแรกนี่
จักจักโมงแล้วตอนนี้จ้ะ
อ่าตอนนี้เอ่อสามโมงปลาย เนาะเดี๋ยว สิขออนุญาตไปตักน้ำมาดับเนาะ โอ้อันนี้แหละพี่น้องส่งข่าวให้กันหูเนาะ
เนื่องจากอยู่บนนั้นบ่บ่มีควันเนาะ
บ่าวบุญนำเห็นต้นกำเนิดของไฟเลยพี่น้อง
อันนี้
นี่
เนาะ อืมใช่แท้
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวจัน ดิอยู่นั่นแหละ
เอาเอ้ยเอ้ยเออเดี๋ยวดูบนเดี๋ยวเอามันได้หมดเขาหมดบ่ได้เชียวโอ้ยนะ เอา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 
จานลอง
มาหมดแล้วเฮีย มามาเอาบัวมา จะจอดจะบันทึกไหมวิดีโอจะบันทึกแล้ว นะ เอ้ย อาจารย์เรียกเนาะมันเนาะ
เขาดินปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กโอ้ เจ้าเจ้าก็บ่ฮ้อนเลยเนี่ยอยู่นอนมอๆ
ไปให้แต่หุ่งมามา
เขาได้ยินเสียงอันระเบิดปังปัง
นี่ ไม้เหนียวเนาะ
ไม่ยามไม่ลายเรื่องก็ล่มเฮ็ดไปซีหมดเลย
ผมยังบ่ได้ไป
โอ้พี่น้องตอนมันลุกนะ บ่ทันได้บันทึกเนาะมันลุกบ่นี่นะเพราะว่ายังฟาง แลนใส่อันคุ มาสาดใส่เนาะ จนมันห่วยน้อยนึงจังว่า ได้บันทึกเนาะ
ได้บ่
บ่ มีครับ
เดี๋ยวจานค่อยสิไปสอกใหม่ อันนั้นมางัดตัวนี้บัดนี้นะ ปีนตัวนี้ออก
เนี่ย
อืม เออ
มันดังไฟ
เออ เอาขึ้นออกมา โอ้จาน
อืม
แน่ต้นกำเนิดมันพี่
นี่
น่า
เอ้า
ตอนนี้เวลาสามโมง
เนี่ย
มันใหม่ตั้งแต่สองโมงเนาะ
มันว่าเฮ็ด
สองโมงยังเออสามโมงยัง
ซักลูกพร้อมนะ เออง่ายๆนึง
เดี๋ยวจานค่อยสิค่อยสิไปสอกใหม่มางัด
เออได้แล้วจาน
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
เห็นเลยบ่
เอา แกะออกมาแกะออกมา เออบัดนี่ง่ายๆแท้คือไอ้นู่นว่าแท้
มาอันนี้ก็ง่ายแล้วเออเออ
น่ะ มึงบอกไอ้ฮดก่อนเลย แกดีๆก่อนเนาะ
อืม
ไอ้ได้แต่ไม่ดกจ้ะ อ้าหาวิธีทางแก้ไขได้ก็บ่ได้เชื่อ ว่ากันเฮาเฮาบ่มาในตายแท้ๆแล้วนี่นะ
ยังว่ามันไข่กับมีแนว
เออ เอามาถอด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 ออกเออ
เพราะว่าเฮาร่วมกันเอามื้ออื่นเนาะ
เออเออ
แล้วเจ้าแบบ ก็อยู่บ่ได้นะค่อยเบิ่งนะ
แม่นแม่น
ไปเดี๋ยวนี้เออเด้
เอออันนั้นมานี่เลย
สาเหตุเห็นแล้วพี่น้อง คือเรื่องของเรื่องก็คือ
ได้แล้วบ่
พอเฒ่าจันนี่เราจูดยุงเราเราไล่ยุงเนาะเพราะว่าเราพอเฒ่าจันเรานอนบ่สบายเด้ เรามาจูดไล่ยุงตอนแรกเขามาก็เห็นอยู่น้อยเดียวเนาะอยู่รุมพุ่นเนาะแล้วมันลามขึ้นมา
เวลาเอาแกะนั่นออกอะ เห็นไหม ยังเหี่ย
อืม
ยังอีกจานยังอีก
อยากไม่อยู่เฮิงเฮีย
จังไดก็สิบ่หยุดพี่น้อง พวกเฮาตักน้ำมาไว้บักหลายๆมาคดจะได้ก็ ยังคือเก่าย้อนว่า ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเนาะ ต้นไม้ตัวนี้มันจะเป็นต้นไม้บักใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวบุญนำกับบ่าวโนนตัดสินใจ ใส่เลื่อยตัดเพื่อเพื่องัดไม้ออก
แต่ผมอยู่บนนั้นบ่ได้ควันจัด
มาข้อยสิไปอยู่เบื้องนั้นเอง
ไปดิ <laughs> โน่ ได้เลย
เออได้
นู่นมาจับกองไหม
บ่บ่จับก็ได้
มีแต่อารมณ์นี้ออก ได้บ่นะ
อืม
อารมณ์นี้ออก
ปัญหาก็คือคันตัดตัวนี้ขาดแล้วก็จบจัน เฮางัดเบื้องใดก็ได้ ไปไปไปมาข้อยสิอยู่ฝั่งนี้
อืมเราเป็นเรื่องเป็นงานจะเด็กจะเดือนเนาะ โอ้ยบืนทางคำหัวเมียงแต่ละนอ ไม่เด้อไม่เด้อ
มาจ้ะ
อืม บ่ไอ้ชอดแล้วดิ
เงินซ้อนแล้วนี่ อ๋อเดี๋ยวแกเสื้อจัด แกเสื้อก่อน บอกว่า โอ้ยจัน เขาว่าย่าบอกมันบ่ไหวแล้วมันเฮาฮักษาแห้งเอาดีกว่า นี่คันสิฮอดๆนั่นนี่บ่ บ่ได้ดอก เสียแห้งเอาซิแหละ จงแห้งเอาไว้ดีกว่านะค่อยว่านะ พุ่นน่ะมันไม่เข้าไปพื้นแล้วก็พื้นพุ่นน่ะจ้ะ คันมอดบ่ก็ซ้ำ มันก็
คือโคนไม้นี่มันใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้เราแก้ไขโดยการสตอน้ำไว้นี้เนาะ แล้วเราก็จะผลัดเปลี่ยนกันมา มาเฝ้าเนาะ ตอนนี้เวลาสามโมงครึ่งละ เนื่องจากว่าต้นกำเนิดของไฟมันอยู่ลุ่มพุ่นพี่น้อง เราก็กุมงัดเนาะงัดบ่ได้ แต่ว่า เราถอดออกหมดแล้วแนวที่เป็นเชื้อเพลิงนี่ เนาะเอาน้ำสาดใส่ละแต่ก็ยังบ่ดับเทื่อ
เกือบอันที่สี่เกือบเฮียน
ตอนนี้สี่โมงเช้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สี่โมงเช้าแล้ว แต่ว่าครับทีมงานเรายัง เฝ้ากันเนาะ เฝ้าเบิ่งสถานการณ์อยู่ คันบ่เฝ้าก็บ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าไม้มันใหญ่เหลือเกิน มันดับบ่ได้ มันต้นกำเนิดไฟมันอยู่พี่เราพยายามสาดน้ำซะแล้ว ยังบ่เซาเทื่อ